สวัสดีครับวันนี้SAHARUAMYAและอุปกรณ์แพทย์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักนะครับ เก้าอี้นั่งถ่ายอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้นะทำจากอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มีล้อนะครับที่ เคลื่อนไหวได้อิสระถึง 4 ล้อเลยนะครับ แล้วก็ล็อกล้อได้ 4 ล้อด้วยนะครับ ความกว้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยถามว่าคนไซส์ไหนนั่งได้นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะ ตัวนี้ก็ประมาณ48 เซนนะครับ ความกว้าง 48 เซนนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ผู้ป่วยผู้สูงอายุที่สามารถนั่งได้ก็ถ้าตัวอ้วนมากๆอาจจะไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไซส์ปกตินี่นั่งได้แน่นอนนะครับ ใช้งานอเนกประสงค์ยังไงนะครับ 2 อย่างก็คือนั่งธรรมดาก็ได้นะครับ หรือจะนั่งถ่ายก็ได้นะครับ สามารถนั่งถ่ายโดยการที่เราเปิดฝาตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับเขาซ่อนไว้แบบนี้เลยนี่ ตัวนี้ทำจากฟองน้ำอย่างดีนะครับ ด้านในเนี่ยมันทำให้นิ่มนะครับ เวลานั่งเนี่ยจะไม่เจ็บก้น ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยที่มีเนื้อก้นน้อยนะครับ สามารถใช้งานได้โดยที่ไม่รู้สึกเจ็บนะครับ หรือถ้าเราจะนั่งปกติก็ปิดเข้าไปลักษณะนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นเก้าอี้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อน ตัวนี้ มีที่เข็นให้ด้วยนะครับ ที่เข็นจับกระชับมือนะครับ แต่เราไม่สามารถใช้เก้าอี้นั่งถ่ายตัวนี้แทนรถเข็นทั่วไปได้นะครับ เพราะว่าล้อเขาออกแบบมา สำหรับใช้ในบริเวณที่เป็นพื้นเรียบนะครับ แล้วก็ใช้งานคนละประเภทกันนะครับ ตัวนี้เหมาะกับการใช้งานคือนั่งถ่ายนั่งอาบน้ำนะครับ เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือมันสามารถเข้าชักโครกได้ สังเกตจากด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยมันจะไม่มีคานนะครับ มันถอยเข้าชักโครกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการ เอาเข้าชักโครกให้ดูกันนะครับ การใช้งานนะครับ สมมุติว่ามีคนไข้นั่งแล้วนะครับ คนไข้นั่งแล้วก็รู้สึกอายนะ อยากจะใช้เข้าโถนะครับ ก็สามารถถอยมาอย่างนี้นะครับ ถอยเข้ามาเลยนะครับ นี่ เข้าได้เลยเรียบร้อยเลยครับ แบบนี้เลยนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับ แล้วก็สามารถ ที่จะนั่งอาบน้ำไปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะอเนกประสงค์มากเลยนะ ผมว่ารุ่นนี้ดี ถ้ามีที่บ้านนี่ถือว่า คือช่วยทุ่นแรงคนดูแลไปได้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีข้อแม้คือผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุต้องประคองตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าไม่สามารถประคองตัวเองได้ตัวนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าอันตรายครับ แล้วก็ล็อกล้อได้ด้วย ล็อกล้อได้ เมื่อสักครู่นะครับเราได้ไป test ในห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วลูกค้าท่านใดนะครับสนใจสินค้านะครับซื้อครั้งเดียวซื้อจบเลยนะครับครั้งเดียวจบ SAHARUAMYAดูแลให้นะครับ ก็ติดต่อที่ร้านได้นะครับยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับขอบคุณครับ